วันนี้นะครับขออนุญาตเป็นบาริสต้ามือใหม่มารีวิวเครื่องชงกาแฟแคปซูลให้เพื่อนๆดูกันเป็นระบบ nespresso ครับกาแฟแคปซูลนะครับให้มาถึงสองแพ็ค ใครที่ชอบกินกาแฟหรือเป็นคอกาแฟแนะนำเลยว่าให้มีไว้ติดบ้าน สวัสดีเพื่อนๆชาว NEXT TECH นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผมในวันนี้นะครับดีมจะมารีวิวเครื่องทำกาแฟแคปซูลจาก Xiaomi ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่เพิ่งออกมาได้ไม่นานเลยต้องบอกว่า Xiaomi เนี่ยเขาเคยออกมาก่อนหน้านี้แล้วสองรุ่นตัวนี้เป็นรุ่นที่สามวันนี้นะครับดีมเลยขออนุญาตเป็นบาริสต้ามือใหม่มารีวิวเครื่องชงกาแฟแคปซูลให้เพื่อนๆดูกัน เครื่องชงกาแฟตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์มี่เจียในเครือ Xiaomi นั่นเองซึ่งมี่เจียเนี่ยทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็น smart home เยอะมากๆนะครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะเรามาดูสเปคกันก่อนเลยตัวนี้นะครับใช้วัสดุพลาสติกแบบ เอ บี เอส สีขาวสวยงามมินิมอลมากๆครับถังจุน้ำให้มาหกร้อยมิลลิลิตรครับตัวปุ่มเนี่ยก็จะมีสองขนาดนะครับเลือกความเข้มข้นของกาแฟแคปซูลเราได้แก้วเล็กก็คือช็อตเล็กสี่สิบมิลลิลิตรก็จะค่อนข้างเข้มหน่อยส่วนแก้วใหญ่เนี่ยก็จะใช้น้ำหนึ่งร้อยสิบมิลลิลิตรนะครับก็จะได้กาแฟที่เยอะแต่ความเจือจางเนี่ยก็จะมากขึ้นนั่นเองสำหรับความดันนะให้มาถึงยี่สิบ บาร์สำหรับขนาดตัวเครื่องเนี่ยบอกเลยว่ากระทัดรัดมากๆความยาวแค่สามสิบสองเซนสูงก็ประมาณยี่สิบเซนแค่นั้นเองครับใครที่พื้นที่น้อยๆเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์น้ำหนักก็เบามากๆแค่เพียง สองจุดสี่ กิโลกรัมเท่านั้นเองหนักเท่าชิวาว่าบ้านผมเลยครับ จะหยิบไปตรงไหนจะย้ายตรงไหนเนี่ยก็สบายมากๆสำหรับตัวแคปซูลกาแฟนะครับก็จะเป็นระบบ nespresso ครับผมสำหรับเครื่องชงกาแฟแคปซูลส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเห็นอยู่สองแบบก็คือ nespresso กับ Dolce Gusto สองแบบนี้ต่างกันนะถ้าเกิดใครอยากรู้ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอานะครับ พูดสเปคกันไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวกล่องกันบ้างครับว่าเวลาเราได้กล่องมาแกะออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้างตัวกล่องนะครับจะมีลักษณะสีขาวแบบนี้โดยการจัดส่งเนี่ยเขาจะมีกล่องสีน้ำตาลหุ้มใหม่ชั้นหนึ่งข้างในก็จะเป็นโฟมกันกระแทกแพ็คมาได้ดีมากๆครับสำหรับด้านบนนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะมีรอยฉีกเนื่องจากเขาแกะไว้เพื่อใส่ตัวหัวแปรงตัวนี้นะครับที่แปรงหัวปลั๊กเราให้นั่นเองครับผมโดยรวมแล้วถือว่าแพ็คมาได้แข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็ทำออกมาหน้าตาดูดีมากๆครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าพอแกะกล่องออกมาแล้วที่เราต้องประกอบเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวดิมจะแยกให้ดูครับในกล่องนะครับนอกจากจะมีอุปกรณ์พวกนี้แล้วเนี่ยยังมีคู่มือด้วยนะครับอย่างแรกเลยนะครับแกะมาปุ๊บเราจะเห็นกล่องนี้ก่อนเลยมันคือของแถมนั่นเองครับผม นี่มันคือกาแฟแคปซูลนะครับให้มาถึงสองแพ็คเลยนะแพ็คละสิบชิ้นนะครับของแถมอีกชิ้นหนึ่งก็คือหัวแปรงตัวนี้นั่นเองสำหรับตัวเครื่องนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวถังใส่น้ำนะครับเราก็เทน้ำเติมลงไปเติมน้ำอุณหภูมิปกติเท่านั้นนะครับห้ามเติมน้ำร้อนนะครับจะมีบอกอยู่นะครับว่า maximum ที่เติมได้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ minimum นะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะตัวนี้นะครับเป็นตัววางแก้วครับผมซึ่งเราสามารถปรับได้สองระดับนั่นเองแก้วเตี้ยก็ใส่ช็อตข้างบนก็ได้นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยหลายคนจะตกใจแบบดีมแน่นอนพอเราใส่เข้าไปปุ๊บตอนแรกคือแบบตกใจมากโอ้โห ตกใจเฮ้ยมันใส่ไม่ได้จริงๆคือมันมีล็อกของมันอยู่นะครับมันมีแง่งอยู่ใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วกดมันลงปุ๊บเท่านี้มันก็ล็อกเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับตัวหัวปลั๊กที่ให้มาจะเป็นแบบจีนนะครับเป็นแบบนี้นะแล้วก็จะมีตัวล็อกหัวไว้ด้วยนะครับอันนี้ขออนุญาตเสียบหัวแปลงไว้เลยแล้วกัน ด้านในนะครับถ้าเกิดเราดึงออกมา มันก็จะมีชั้นให้สองชั้นนะครับตัวนี้นะครับเอาไว้ใส่แคปซูลของเราหลังจากที่เรากดเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาเรายกฝาเขาขึ้น ปุ๊บก็จะมีแคปซูลหล่นลงมาตรงนี้นั่นเองส่วนถังด้านล่างตรงนี้นะครับเอาไว้ใส่น้ำที่เป็นส่วนเกินนะครับหรือไอน้ำนะครับก็จะมากองอยู่ตรงนี้สิ่งแรกที่จะแนะนำให้เพื่อนๆทำก่อนเลยนะครับก็คือล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนการใช้งานรวมถึงด้านในตรงนี้ด้วยนะตอนที่ดิมแกะมาเนี่ยนะครับมันจะมีคราบน้ำมันนิดๆเนื่องจากเจ้าตัวนี้เนี่ยอาจจะมีพวกมอเตอร์อาจจะมีอะไรบางอย่างเนาะมันก็อาจจะมีน้ำมันปนอยู่บ้างนะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะน้ำมันมันหยดใส่โซนนี้นะครับซึ่งจริงมันไม่ได้หยดด้วยแหละมันน่าจะแบบเก็บมานานอะไรเงี้ยซึ่งส่วนนี้เราไม่ได้กินนะครับ มันแยกส่วนกันตัวกาแฟเราเนี่ยจะไหลออกจากจุดที่ปล่อยกาแฟด้านหน้าตรงนี้นั่นเองด้านบนนะครับก็จะมีช่องใส่แคปซูลเราก็ใส่ลงไปกดปิดปุ๊บ มันก็จะล็อกแคปซูลไปแล้วครับเดี๋ยวเรามาประกอบเข้าไปเลยดีกว่านะครับถังใส่ง่ายๆเลยครับด้านหลังมันจะมีแง่งตรงนี้อยู่นะ ก็เสียบเข้าไปนะครับ กรึ๊บเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะเวลาเราต้องการเติมน้ำก็ถอดฝาด้านบนอย่างนี้ครับแล้วก็เทน้ำลงไปได้เลยย้ำอีกทีห้ามเติมน้ำร้อนนะครับ สำหรับกาแฟที่แถมมานะครับเขาแถมมาให้สองแบบด้วยกันก็เลือกเอาเลยว่าเราชอบแบบไหนนะครับโดยแคปซูลทั้งสองแบบนะครับจะเห็นได้ว่าแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนเริ่มตั้งแต่ดีไซน์เลยนะครับตัวจาขอบจะดูพรีเมียมกว่านะครับแล้วก็ที่มันแตกต่างกันสุดๆก็จะเป็นช่วงก้นแคปซูลตัวนี้นั่นเองตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนวัสดุที่เป็นฟอยล์นะครับเวลาเราใช้จริงเนี่ยก็จะมีการเจาะไว้ที่ก้นด้วยสามรูส่วนตัวนี้จะไม่สามารถเจาะได้นะครับแล้วทั้งสองแบบนะครับเขาจะแนะนำให้ทำเป็นแบบ espresso นะครับก็คือสี่สิบมิลลิลิตรแต่ตัวนี้สามารถใช้ได้นะครับส่วนตัวนี้ แนะนำเลยว่าสี่สิบเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถเจาะก้นได้เดี๋ยวเรามาลองทำไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างขออนุญาตใช้เป็นตัวนี้นะครับก่อนจะเริ่มทำจริงนะครับแนะนำให้หาแก้วใหญ่ๆมาสักแก้วหนึ่งนะครับเพราะว่าเราต้องทำการล้างเครื่องก่อนใช้งานนั่นเองการล้างเครื่องเนี่ยมันไม่ได้แค่ล้างข้างนอกอย่างเดียวเราต้องล้างข้างในด้วยนะครับให้เรากดไปที่ช็อตใหญ่เลยครับผม เขาก็จะทำความสะอาดสิ่งสกปรกออกมานั่นเองนะครับเราจะเห็นว่าอาจจะมีเศษอะไรเล็กๆน้อยๆโผล่มาด้วยนะครับโดยคู่มือเขาบอกว่าให้เรากดล้างช็อตใหญ่เนี่ยสองครั้งด้วยกันนะครับแต่ตัวนี้ดีมล้างมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยขออนุญาตไปเทน้ำก่อนแป๊บหนึ่งนะหลังจากที่เราล้างเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งต่อมาที่เราจะทำก็คือเตรียมทำเมนูที่เราชอบครับโดยวันนี้นะครับดิมจะทำเป็นไอซ์อเมริกาโน่นะครับเตรียมแคปซูลให้เรียบร้อยครับเตรียมน้ำแข็งใส่ในแก้วครับจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปเทน้ำลงไป สักประมาณนี้นะครับผม เกือบเกือบครึ่งแก้วนะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการใส่แคปซูลของเราลงในเครื่องชงกาแฟครับ เปิดขึ้นมาแบบนี้ครับผม ใส่ลงในช่อง อ่า จากนั้นก็ทำการปิดฝาครับ เวลาปิดฝาเนี่ย บางจังหวะเนี่ยมันจะมีการติดแบบขัดๆนิดนึงนะ ไม่ต้องตกใจนะครับ โดยไอซ์อเมริกาโน่นะครับ อย่างที่รู้กันก็คือเราจะกดเป็นช็อตเล็กนะครับผม เราก็จะได้ไอซ์อเมริกาโน่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบกินแบบร้อนนะครับ เราก็สามารถกดเป็นแบบเอสเปรสโซ่ร้อนได้เหมือนกันนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่ชอบกาแฟที่ไม่เข้มมาก แนะนำว่าเอสเปรสโซ่เนี่ยช็อตที่สองนะครับ ก็จะจางลงนิดนึง แต่รสชาติก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ กดช็อตเล็กเหมือนเดิม อันนี้เราก็จะได้เป็น เอสเปรสโซ่ร้อนครับผม รสชาติยังใช้ได้อยู่เลยนะครับ แนะนำว่าแค่สองช็อตก็เพียงพอแล้วครับ ที่จะเปลี่ยนแคปซูลใหม่ เวลาเราเปลี่ยนแคปซูลนะครับ ก็ง่ายๆเลย จับยกขึ้นมาอย่างนี้ครับผม แล้วก็ปล่อยลงไป ได้ยินเสียงไหมครับ แคปซูลมันจะร่วงลงไปเองอัตโนมัติ พอเราปิดปุ๊บ มันก็จะมีกาแฟไหลออกมานิดนึง ตรงนี้ต้องระวังนะครับ อย่าลืมดูว่าถังเราเนี่ยยังมีถาดรองรับน้ำได้อยู่เสมอ สำหรับเมนูต่อไปนะครับ เราจะทำเป็นไอซ์ลาเต้ครับผม เตรียมแก้วกับน้ำแข็งให้เรียบร้อยก่อนเหมือนเดิมนั่นเอง หลังจากที่เราเติมน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใส่แคปซูลลงไปในเครื่องทำกาแฟของเรานั่นเอง เปิดเครื่องขึ้นมา ใส่แคปซูลลงไปครับ โอเค แนะนำนะครับ กดเป็น nespresso ครับผม ไป จะเห็นนะครับว่าสีของจาขอบเนี่ยจะค่อนข้างเข้มกว่าตัวเมื่อกี้ จากนั้นเราก็จะใส่นมลงไปครับ
อืมเขาก็ว่ากาแฟน้อยไปปะหรืออร่อยแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับรีวิววันนี้เราลองไปให้ดูถึง สาม เมนูด้วยกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเมนูไหนนะครับ หรือมีวิธีการทำกาแฟแบบไหนเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์บอกดิมใต้ใต้คลิปเลยครับ ถ้าสูตรไหน work น่าสนใจเดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันอีกรอบนะ และถ้าเกิดใครอยากกิน toast คู่กับไอซ์อเมริกาโน่เย็นๆแบบนี้นะครับดีมมีวิธีการทำ toast นะครับ ลองดูได้ในคลิปที่ดีมเคยรีวิวไว้นะ กดตรงนี้เลย มาดูข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับ หลังจากที่ดีมได้ใช้มาเป็นเวลา หนึ่ง อาทิตย์ อย่างแรกเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าดีไซน์สวย clean minimal มากๆ ใครชอบสไตล์นี้ต้องชอบแน่นอนครับ อย่างที่สองนะครับ คือใช้งานง่ายมากๆ เพราะมันมีปุ่มแค่ สอง ปุ่มนะครับ ก็คือช็อตเล็กกับช็อตใหญ่ครับผม อย่างที่สามนะครับ การทำความสะอาดก็ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับ ถอดประกอบออกไปล้างได้เลยสำหรับข้อเสียครับผม อย่างแรกที่จะไม่พูดก็คงไม่ได้นะครับ ก็คือตัวการใส่แคปซูลนะครับ มันจะมีติดๆอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ บางคนเนี่ยไม่กล้างัดต่อเลยนะ เห็นไหม จริงๆมันงัดขึ้นมาได้ครับ แล้วตอนปิดก็เหมือนกัน มันจะติดๆอยู่ชิ้นนึงต้องออกแรงนะครับ อันเนี้ยส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นข้อเสียนะครับ ข้อเสียข้อที่สอง แคปซูลบางตัวไม่สามารถใช้งานกับตัวนี้แล้วทำงานได้ work ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีมเนี่ยไปซื้อ Nespresso ที่เป็นโกโก้มิ้นท์มา ตัวนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยทุกอย่างมันดูเข้ากันดีหมดเลยครับ มันติดอยู่นิดเดียวก็คือเวลาเราใส่แคปซูลเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ย ตัวน้ำโกโก้มันไหลออกมาได้ไม่เต็มที่ลงมากองอยู่พวกนี้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ คิดว่าจะเป็นเพราะตัววัสดุตรงเนี้ยมันทำมาจากพลาสติกครับทำให้การทำงานของมันอาจจะไม่ work เท่าไหร่ แต่โกโก้ยี่ห้อนี้โกโก้มิ้นท์เนี่ยเขาดีมากเลยนะ จริงๆข้อเสียก็ที่ลองมามันก็มีแค่สองข้อเนี่ยแหละครับ ส่วนตัวนะครับประทับใจมากครับ การทำน้ำร้อนเนี่ยก็เร็วนะครับ ชงกาแฟเร็วมาก ใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสอง นาที เราก็ได้กาแฟแบบที่เราอยากกินแล้วครับสำหรับค่าตัวเครื่องชงกาแฟแคปซูลตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าราคาดีมากๆ อยู่ที่ประมาณ สองพัน ต้นๆ เท่านั้นเองครับผมสำหรับใครที่ชอบกินกาแฟหรือเป็นคอกาแฟนะครับ แนะนำเลยว่าให้มีไว้ติดบ้านช่วย save ค่ากาแฟไปได้เยอะมากๆ ที่สำคัญไม่ต้องรอ Delivery ครับผมสำหรับวันนี้นะครับดีมก็ขอจบรีวิวไว้เท่านี้ก่อน ขอตัวไปกิน toast ก่อนนะครับ ไอติมเริ่มละลายแล้ว ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ดีมและทีมงาน NEXT TECH ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเอาอะไรมารีวิว อย่าลืมติดตามกันนะครับ บ๊ายบาย